สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอาน้องอีแม่ พบเพาะกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวก็มีสาระดีๆที่สินำมาฝากมาตอนพี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ่าต้นเคลเนาะพี่น้องเนาะต้นเคลที่มันมี อ่ามีลักษณะต้นเหลืองๆส้มๆเนาะพี่น้องเนาะสิพามาเบิ่งแล้วก็สิพามาบอก วิธีแก้ไขหรือว่าสิมาเว้าถึงว่าอ่ามันเกิดจากอีหยังเนาะมันเฮ็ดให้ต้นเคลของเฮามันบ่ใหญ่แล้วก็เหลืองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว อ่าสาวบัวสิพาทุกคนมาเบิ่งตัวจริงกันเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องต้นเคลที่สาวบัวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในมื้อนี้เนาะแล้วก็สิมาบอกเคล็ดลับ อันนี้คือ อ่าเป็นต้นเคลที่สาวบัวปลูกเอาไว้นี่เนาะ อันนี้คือปลูกมือเดียวกันพี่น้อง ปลูกมือเดียวกัน แต่ว่า สังเกตความแตกต่างเนาะพี่น้องอ่าสังเกตความแตกต่างเห็นบ่ อ่าต้นนี้สิมีอ่าลักษณะต้นซีดเนาะพี่น้องต้นเหลืองต้นซีดแล้วก็บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสาวบัวก็เลยสิมาบอกว่าสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เกิดจากหยังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมาบอกวิธีอ่าแก้ไขเนาะพี่น้องว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบใดเนาะถ้ามัน อ่าต้นมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเกิดจากอิหยังเนาะพี่น้องอ่าจากจากการที่สาวบัวเคยผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะจากประสบการณ์เนาะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือ แสดงว่ามีด้วงหรือว่ามีโตอิหยังที่กัดหากเขาอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือจากประสบการณ์ที่สาวบัวเคยผ่านมาเดี๋ยวสาวบัวสิอ่าคุยดินให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ อันนี้คือเฮาถอนไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาถอนต้นถิ่มไปเลยคือวิธีการแก้ไขก็คือถอนถอนแล้วก็กำจัดเนาะพี่น้องกำจัดอ่าศัตรูที่มันมามารบกวนเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ อันนี้คือเป็นด้วงที่มันมารบกวนเนาะพี่น้อง นี่ค่ะมีตัวด้วงอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะผักเฮาสิบ่สามารถใหญ่ได้เนาะพี่น้อง วิธีกำจัดก็คือเฮาต้องคุ้ยดินแล้วก็หาตัวด้วงนี่ให้เจอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กำจัดมันออกไปเนาะถ้าเฮาบ่จำกำจัดออกไปนี่ เดี๋ยวมันสิลามไปจนทั่วแปลงเนาะพี่น้อง อ่า เห็นบ่ บางคนบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะบางคนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็คิดว่าแม่นปุ๋ยบ่พอบ่หรือเกิดจากสาเหตุหยังเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีลักษณะแบบนี้ให้คุ้ยดินเบิ่งได้เลยเนาะพี่น้อง อ่า เห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้คือเป็นตัวด้วงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางนี้เขาเจ้าเอิ้นอีหยังบ่ฮู้ทางทางบ้านสาวบัวเขาเจ้าเอิ้นว่าบงกือ อันนี้คือเป็นศัตศัตรูพืชตัวร้ายเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีอยู่แปลงผักหรือว่า อ่า กระถางปลูกหรือว่าในถุงปลูกเนาะพี่น้องเนาะต้องรีบกำจัดเนาะถ้าเฮาบ่รีบกำจัดออกไปนี่ รับรองว่าผักเฮาบ่สามารถที่สิใหญ่ได้แน่นอนเนาะเพราะว่าเขาสิมากัดหากผักของเฮาเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่เฮาวิธีการกำจัดก็คือเฮาต้องหาเจ้าตัวเจ้าตัวต้นเหตุให้พ้อเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง อืม ศัตรูตัวร้ายเนาะพี่น้องเนาะ ศัตรูพืชตัวฉกาจเลยพี่น้อง อันนี้คือ เป็นเป็นศัตรูพืชที่แบบว่าอันตรายคือกันเนาะพี่น้อง อันตรายคือกัน เขาสิมารบกวนสิมากัดมาเจาะอ่าหากผักของเฮาเฮ็ดให้หากผักของเฮามัน อ่าบ่สามารถที่สิขยายโตได้เนาะเพราะว่า หากเขาโดนกัดโดนแทะโดนกินไปแล้วเนาะพี่น้อง วิธีการแก้ไขก็คือต้องหาตัวต้นเหตุให้พ้อเนาะพี่น้องแล้วก็กำจัดออกไป ให้ให้เบิดจากแปลงผักของเฮาเนาะค่ะบ่ฉะนั้นแล้ว เฮาสิ บ่สามารถที่สิ อ่า ปลูกพืชผักต่อๆไปได้เนาะพี่น้องเนาะถ้ายังมีตัวนี้อยู่ในแปลงเนาะนี่ล่ะ อันนี้คือจากประสบการณ์เนาะที่แรกสาวบัวก็บ่ฮู้คือกันว่าเอ๊ะมันเกิดจากอิหยัง เกิดจากสาเหตุหยังว่าเป็นหยังเวลาปลูกไปแล้วต้นอื่นใหญ่หมดแต่ว่ามีอยู่ สี่ห้าต้นยกตัวอย่างเนาะมีอยู่สี่ห้าต้นสภาพเหลืองโทรมเนาะพี่น้องบ่ใหญ่สาวบัวก็เลยมาลองลองมามาคุยมาเคลียร์เบิ่งจังได้พบว่าเป็นตัวนี้เนาะก็เลยเลยนำเอาประสบการณ์นี้มามา อ่านำใช้มาตลอดเนาะพี่น้องและสำหรับในมื้อนี้สาวบัวก็เลยอยากมาแนะนำเนาะอยากมาแนะนำให้พี่ให้น้องได้รู้จักหรือว่าอยากมาบอกเนาะพี่น้องอยากมาบอกเคล็ดลับว่า ถ้าถ้าเคลของพี่น้องมีลักษณะแบบที่สาวบัวว่ามาเนาะพี่น้อง ให้ให้พี่น้องลองเบิ่งเนาะพี่น้องให้ลองคุยเบิ่งที่ที่ อ่าดินที่เฮาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีตัวถ้ามีตัวบงกือหรือว่าตัวด้วงเนาะพี่น้องให้รีบกำจัดออกไปเนาะพี่น้อง อ่าก่อนที่ก่อนที่มันสิลามไปหลายกว่านี้เนาะพี่น้องก็สำหรับในคลิปนี้สาวบัวก็สิฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจังมาพบมาพ้อกันใหม่จังไดก็ อ่าฝากช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นไว้นำในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อพี่น้องเนาะ